คุณแอฟเสาร์อาทิตย์ไปทำอะไรมา
ค่ะ
เออ
ล่ะ ไปไหนมาเหรอ
ทำอะไรมา
อืม
อ้าวเขาก็ไปเดทสิ
เออ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ กลับมาทักทายกันอีกครั้งในวันจันทร์ที่ 22 พฤษภาคมนะคะ วันนี้เป็นวันทำงานหลายคนก็น่าจะอยู่ที่ที่ทำงานกันแล้ว สำหรับแอดก็อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านวันนี้อากาศดีมากๆที่สวิตก็ประมาณ 20 กว่าองศาทุกคน ดอกไม้หลังบ้านขึ้นเต็มเลยสวยมาก โอเคนะคะ คลิปนี้ยังเป็นคลิปที่ 5 แล้วนะ ที่เราจะยังเกาะประเด็น เรื่องของหัวใจระหว่างหมอมีแอฟทักษอรหัวหน้าพรรคความแร้แพ้ความรัก แล้วก็คุณทิมพิธาหัวหน้าพรรคที่จะล้อมพร้อมที่จะรัก แต่ละคนก็เริ่มจะออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ ล่าสุดนะคะหมอมีแอฟทักษอรก็ไม่พลาด เจอแม่ปุ้ยเจอ พี่แพทนะคะ ต่อสายสัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะหมอมีแอฟทักษอรไม่มีคิวมาอ่านข่าวแชร์ข่าวสาวสตรอง แต่ ไม่พลาดนะคะ <laughs> เจอต่อสายตรงโทรศัพท์หาบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะทุกคนซึ่ง เดี๋ยววันนี้แอดก็เลยจะชวนทุกคนนะคะ เรามาฟังคำสัมภาษณ์ของหมอมีแอฟทักษอรไปด้วยกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา recap เราก็จะมา reaction นะคะ แต่ละคำตอบของหมอมีว่า พวกเราคิดว่าอะไรยังไงมันมีพิรุธตรงไหนนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูช่องแอดมินใหม่ๆ อาจจะยังไม่เข้าใจก็ต้องพูดอีกแทบจะทุกคลิปนะคะ เพราะว่า รู้สึกว่าช่วงนี้แอดเห็นว่าเพื่อนๆมาคอมเมนต์เนี่ยเป็นแบบ เพื่อนๆคนใหม่เยอะเลย ช่องแอดเป็นช่องแฟนคลับหมอมีแอฟทักษอรนะคะ ติดตามอัปเดตข่าวแล้วก็ทุกอย่างที่เกี่ยวกับหมอมีแอฟทักษอรเพราะว่าแอดมินเนี่ยเป็นติ่งของหมอมีแอฟทักษอรนะคะทำคลิปเกี่ยวกับหมอมีไม่ต่ำกว่า 1,500 คลิปแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าตอนนี้คลิปที่เหลือในช่องเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คลิปไม่ถึง100ด้วยซ้ำที่เกี่ยวกับหมอมีเพราะว่าแอดเนี่ย ลบคลิปไปนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนรู้กันว่า เอ๊ะ อะไรทำไมแอดมินทำคลิปพูดอยู่นั่นแหละเกี่ยวกับหมามีแอปก็เพราะว่าแอดเป็นติ่ง แล้วอยากให้ช่อง YouTube ของแอดเนี่ย เป็นศูนย์รวมของคนที่รักทักษอรแล้วก็ happy กับหนุ่มๆที่มีข่าวกับหมามีแอปนะคะ มาพูดคุยกันมาแบบว่าคอมเมนต์คุยกันเหมือนเพื่อนๆนั่งเมาท์มอยกันนะคะทุกคน ก็ต้องบอกว่าเป็น Talk of the Town ช่วงนี้จริงๆนะคะ แข่งกับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลก็คือ ใครจะกุมหัวใจของว่าที่นายก เป็นปรากฏการณ์ที่แอดมินเองก็แบบว่าแปลกใจมากที่พอไปอ่านคอมเมนต์แล้วทุกคนพร้อมใจกันคืนบัตรคิว แล้วก็ บอกให้แอฟทักษรนะคะไปยืนหัวคิวเลยคือเหมือนที่ในแชร์ข่าวสาวสตรองบอกแหละ คือคนรักหมอมีแอฟเยอะจริงๆนะคะ พอถึงนาทีนี้ทุกคนพร้อมใจกันด้อมส้มทั้งหลายก็แบบ เชิญเลยค่ะแม่ยืนหัวแถวเลย โอเคค่ะทุกคนคลิปที่แล้วแอดมินก็แบบว่าไม่มีสาระเหมือนเดิมชวนเพื่อนๆมาแบบนั่งดูซิว่าแบบ3คนนี้มีใครมีพิรุธยังไง หลายคนก็บอกเนี่ยนนกุลเนี่ยมีพิรุธหนักมากนะ มีพิรุธจริงๆไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แบบยิ้มปิดปากนะคะ หลังจากที่เมื่อวานแอดทำคลิปแซวนนกุลไปแล้วนะคะว่าพรรคนี้มีพิรุธนะ เราก็มาฟังคำสัมภาษณ์ของมามีแอฟทักษอรนะคะ ที่ทางแชร์ข่าวสาวสตรองต่อสายตรงไปถามแล้วเราเดี๋ยวเราจะมาแบบ recap มา react กันนะคะว่าเวลาฟังคำสัมภาษณ์แล้วรู้สึกยังไง แอดก็จะ คอมเมนต์ ในส่วนของแอดนะคะ ส่วนเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์คุยกันว่าฟังคำสัมภาษณ์ของมามีแอฟทักษอรแล้วแบบ เพื่อนคิดว่าพรรคนี้มีพิรุธกันไหม3คนนี้นะคะ แอฟคุณทิม แล้วก็นนกุล เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวแอดให้ฟัง เดี๋ยว
พี่แอฟสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สัญญาณหลุดตอนนี้ไม่ทันใช่ไหม
อ๋อไม่ทันแล้วค่ะไม่ต้องไม่หลุดแล้วค่ะสัญญาณไม่หลุด
สัญญาณหลุด
เหรอคะ
แล้วนะคะ
ไม่ได้แล้วค่ะ
วันนี้อุตส่าห์ไม่มีคิวอ่านข่าวนะคะ
เข้า
คุณก็ยังตามมาได้นะคะ
เสียดายที่เรามีเบอร์โทรกันค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณแอฟ เสาร์อาทิตย์ไปทำอะไรมา
ค่ะ
เออ
ล่ะ ไปไหนมาเหรอ
ทำอะไรมา
อืม
อ้าวเขาก็ไปเดทสิ
เออ
โอ้โห ทุกคนแพรวพราวไป
เดี๋ยวแม่
เอาแล้วจบแล้วเอาไปเดทจบตอบโจทย์
เดท
แม่พูดเองนะแม่
คืออย่างนี้ล่าสุดเนี่ยก็คือว่า
ไปเดทกับพี่ปีไปเดทกับพี่ปี
อ๋อไปเดทกับคุณปีเขา
อ๋อกับพี่ปี ไปเดทกับพี่ปี
ตกกระใจนะจะถามว่าเดทกับใครกันแน่มีสองคน
เพราะว่าล่าสุดนะคะพี่แอฟน่าจะได้เห็นแล้ว
มีคนเดียวมีปีใหม่คนเดียวค่ะ
น่าจะได้เห็นแล้วสำหรับกระแสตอนนี้คือร้อนฉ่ามากก็คือก่อนหน้านี้พี่คุณพิธาแกลงรูปก็ว่าเป็นกระแสแล้วแต่ล่าสุด
มีปีใหม่คนเดียว
แม่แอฟลงด้วย
แม่ลงอ่ะตอนดึกอ่ะ อืม
อ่า
แม่เล่าสิ
หมายถึงทำไมถึงลงใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
ก็คือตอนแรกก็เอาจริงๆนะคือมันคนแชร์เยอะมากจนแอลก็คิดว่าให้ทุกคนลงให้เสร็จไปก่อนละกันคือ
ความช้าของคุณแอฟ
แล้วเอาจริงๆก็มีคนถามกันว่าทำไมไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยคือ ให้ทุกคนลงไปให้จบก่อนแล้วแอฟว่า คือยังไงอะมันแรงจนเกรงใจอะแต่สุดท้ายแอฟก็คิดว่าแอฟก็ควรจะลงเพราะว่า ปกติแอฟเจอใครแอฟก็ลงปกติอยู่แล้วค่ะถ้าอันนี้ไม่ลงก็คงจะแปลก
ไม่เชื่อบางครั้งก็แอบไม่ลง
แล้วก็เรื่องของเรื่องคือก็อยากลงแบบแสดงความยินดี
อืมแม่ลงครบไหมอะ
ไม่เห็นลงกับนนท์เลย
อา
แม่เจอสองคนแม่ลงคนเดียวเอ๊ยยังไงเออ
นั่นไงนั่นไง
เออ
อึกอัก
หมด
เออ
แล้วค่ะ อึกอักแล้วค่ะ
แม่เจอสองคนแม่เจอใคร
ไม่ แม่
ต้องช่วยน้องสิ
มีพิรุธนะคะ
ไม่แต่แม่ปกติแม่แอฟอะเขาเป็นคนลงช้าไง
มีพิรุธค่ะทุกคน
อา
ลงเขาไปมาแล้วเดือนหนึ่งเขาค่อยลง
เราไปช้าเป็นปกติ
ก็เอาเป็นว่าแม่
หมายถึงยังไง อ่ะ
ไปเจอใครมาบ้างอะ
อา
ไหนเล่าสิ
เอาก็นี่ไงเอาเดี๋ยวมาประเด็นทีมก่อนก็คือก็ลงเพราะว่าลงเพราะจะแสดงความยินดีด้วยแล้วก็
อา
ก็ไม่ได้เจอกันบ่อยๆอะไรอย่างนี้
อ๋อ
และอีกประเด็นหนึ่ง
แม่
แต่อันนี้ได้เจอครบเจอลูกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลงค่ะ
คือ อืม
ส่วนอีกหนึ่งท่านที่ถือผ้าแม่
ค่ะ อ๋อไอหนึ่งท่าน นั้นเหรอคะนนท์เหรอคะนนกุล
ใช่
นนกุล
ค่ะ
คุณค่ะเพราะว่าเล่น
ค่ะ
ค่ะ
ละครเป็นพระเอกกับแม่นี่
อา
ใช่เล่นกับอาด้วยนะ
อา
ใช่ แม่
ทุกคน มีความมีพิรุธกับน้องนนท์นะ มีความอึกอักนะ
ค่ะ
อะอะไรนะแอนจี้ไม่ต้องพูด
ทำไม
แอนจี้ว่าน้องเป็นยายนนกุลนะแม่
เดี๋ยวเธอแองอย่านะมันกระทบหลายคน
แม่แล้วนนกุลเขาไปดูการแสดงด้วยเหรอคะ
เออ
ใช่ค่ะก็กับนนท์นี่คือสนิทกันอยู่แล้วค่ะก็สนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่ถ่ายละครด้วยกัน ถ่ายด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอดี คอนเสิร์ตนี้มันเป็นแบบคอนเสิร์ตออเคสตราแบบ Beauty and the Beast
อืม
ก็เนี่ยมันเป็นเรื่อง Beauty and the Beast ก็เลยพาปีใหม่ไป
อ๋อ
แล้วมันจัดที่มหิดล
อืม
อืม
ค่ะแล้วนนท์เขาเป็นศิษย์เก่ามหิดลก็เลยก็เป็นคือเราคุยกันอยู่แล้วปกติอยู่แล้ว
คือ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยถามไปนนท์ก็เลยจัดบัตรให้แล้วก็ไปดูด้วยกันเนี่ย
อ๋อเข้าใจแล้วแม่เข้าใจแล้ว
อ๋อ
เป็นผู้
เข้าใจ
แต่ว่า
จัดการบัตรเป็น
ก็ไปดูด้วย
ตอนเนี้ย
ผู้จัดการบัตร
กันค่ะ
มีคำถามจากทางบ้านนะ
ว่าทางบ้านถามมาค่ะ
ทางบ้านถามมา
ขอดูหน้าทางบ้านสิคะ
ฮะ
ทางบ้านถามมาว่าผู้ชายคนไหนไปกับแม่
อา
ทางบ้านถามนะอันนี้เป็นคำถามจากทางบ้าน
แองจี้ถาม
อา
คนไหนไปกับแอฟก็นนท์เนี่ยแหละค่ะไปด้วยกัน
จ้ะ
อื
ค่ะ
มชัดเจ
แต่ว่าทีมเจอที่นู่นซึ่ง
น
เออ
ก็รู้ล่วงหน้ารู้ล่วงหน้าวันสองวันอะไรอย่างงี้เองว่าอ๋อทีมก็จะพาน้องพี่พิมไปด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
ทุกคนคะอ่ะมา recap คำสัมภาษณ์เมื่อกี้นะคะ ก็เพราะว่าน้องปีใหม่ ต้องการจะไปดูโชว์ แล้วก็นนท์เนี่ยก็เป็นศิษย์เก่ามหิดล นนท์เขาก็เป็นคนจัดหาบัตรให้แล้วก็ไปดูด้วยกัน ส่วนกับคุณทิมนะคะ ก็ไม่ใช่การบังเอิญเจอเหมือนที่หลายคนบอก เพราะว่าทุกคนได้ยินคำสัมภาษณ์ใช่ไหมคะว่า รู้ล่วงหน้าแล้วว่า คุณทิมจะพาน้องพี่พิมพ์ไปดูโชว์เหมือนกัน รู้ล่วงหน้าแปลว่า เขาคุยไลน์กันใช่ไหมคะ เขาก็ต้องคุยกันสิ เขาก็ต้องบอกกันสิว่า เออเนี่ย จะพาลูกๆไปดูโชว์นะ คุณไปไหม ผมจะพาไปนะ รู้ล่วงหน้ารู้จากใครถ้าไม่คุยกันแม่โป๊ะนะ แล้วก็เดี๋ยวเบรกก่อนนะถ้าทุกคนไปดูคำสัมภาษณ์ของพี่เต้กันตนานะคะ พี่เต้กันตนาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับนายเอนเตอร์เทน ถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะ คุณเต้บอกว่า คือ ที่โชว์นะคะ มันจะมีห้อง VIP ซึ่งในห้อง VIP เนี่ยก็มีคนที่อยู่ในห้อง ไม่กี่ท่านนะคะ แล้วก็ หนึ่งในนั้นก็คือมีหมอมีแอฟน้องปีใหม่ คุณทิม แล้วก็น้องพี่พิมพ์ แล้วก็นนกุล คือเขาอยู่ในนั้นอยู่ในห้อง VIP รอที่จะดูโชว์นะคะ ทุกคนเป็นแบบ Love VIP อ่ะ คืออยู่ด้วยกันเขาคุยกันอยู่ในนั้นอยู่แล้ว อันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ที่คุณเต้กันตนาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นพอมาย้อนเนี่ยหมอมีแอฟทักษรก็ บอกว่ารู้ล่วงหน้าวันสองวันแล้วว่าคุณทิมก็จะพาน้องพี่พิมพ์ไปดูเหมือนกัน ก็แสดงว่าเขาคุยกันสิแล้วก็ไปเจอกันที่ VIP Lounge นั่น
ก็เลยเดี๋ยวถ้าไปก็เจอกัน
อื
เห็นไหมเห็น
อ่
มเป็นอ
ไหมเห็นไหมเห็น
า
ย่างนี้
ไหม
มีอะไรทางบ้านอยากถาม
ทางว่าจะถามอะไรไหม
นี่เวลาเดี๋ยวก่อนนะขออย่างได้ไหมเวลา
ไหมคะ
ไม่เห็นมีอะไรใหม่เลยนะก็ทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วทุกคนก็รู้ว่าแอฟก็รู้จัก
ศิลปิน นี่
นี่ไม่มีอะไรใหม่เลย
กันหมดอยู่แล้วเนี่ย
เวลาศิลปินเขาตอบเสียงราบเรียบ
อืม
เวลากองเชียร์รับเขาตอบเนี่ยไม่ต้องมาเอ้ยอะไรฟังเสียงพี่แอฟก่อนเขาเสียงเขานิ่งมาก
เฮ้ย
จะชิปอะไรไปไหมฮะ
อยากเห็นตาหมอมี
อ๋อ
เขา train มาดี
ตอนสัมภาษณ์ค่ะ
แม่แม่แม่
เขาเป็นเกิดอะไร
แม่ วันนั้นอะตอนเจอคุณพิธากับน้องพี่พิมพ์อะแม่คุยอะไรกับเขาบ้างอะ
จ๋าพี่ปุ้ย
อืม
อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้าน
อืม
คุยอะไรก็คุยปกติอะค่ะพอดี เมื่อเหมือนไม่ได้เจอพี่พิมพ์นานแล้ว
ค่ะ
ก็อะไรประมาณนั้นนะคะ
อืม
อืม
มีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหมคะ
อะไรอะไร
คือแม่เป็นการถามที่โคตรเกรงใจเลยอะแต่ว่าแม่จ๋าพอดีว่าทางบ้านเขาฝากคำถามมา
เออ ถามมาว่ามีโอกาสจะได้เจอกันอีกไหมจ๊ะ
อ๋อนี่คือแม่ปุ้ยช่วยเราใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ๋อก็ตามธรรมชาติเลยค่ะเจอถ้ามีก็เจอไม่มีก็ไม่เจอก็
อ๋อ
นั่นไงนั่นไง
มันไม่รู้ว่าก็ไม่รู้ว่ายังไงอะค่ะ
อืมอืม
เออแม่ แองจี้ถาม
เออ
ค่ะ
ว่าแม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์บ้างไหมเพราะว่าหลายเพจเนี่ยก็นำภาพไปชมไปอะไรแต่มีอะไร
อ่า
ฮะ
ค่ะค่ะอ่านค่ะ
หลายเพจหลายเออ
อ๋อ
อ่านจนอ่านไม่ไหวแล้วค่ะแล้วก็ คนก็ทักเยอะอะไร
อ่านแล้วรู้สึกยังไงอ่านคอมเมนต์แล้วรู้สึกยังไงคะ
โอ้เอ็นเอียงไปทางไหนไหมคะ
คำถามเลิศมากค่ะเอ็นเอียงไปทางไหนหรือเปล่า
งงงวยค่ะ
งงงวยไม่เอ็นเอียงแต่งงงวย
งงงงงงงกับคอมเมนต์ว่ามันเยอะมาก
เป็นฉันนะถ้าเป็นน้องนะพี่แอฟ น้องก็คือว่าโอเคพวกเธอไม่ต้องจิ้นละโอเคฉันทำตามใจพวกเธอเอ้า
ค่ะ
ไม่ได้เอ้าไม่ได้
เยี่ยมมาก
ไม่ได้เหรอ
ตามใจคนไหนอ่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ยเขาก็ยัง จะเซไปทางไหนแค่นั้นเองเออ
อ๋ออ๋อ
มีเซไหมแม่มีเซไหม
เออทางไหน
หมายถึงใจเซ
มีไหมคะ
ใจ มีไหม
เดี๋ยวให้ปีใหม่มาตอบเริ่มงง
โอ้โหเนี่ย
อึกอักมากค่ะโอ้ทุกคน คือถ้าเป็นแบบว่าสัมภาษณ์แม่แล้วเห็นหน้าเนี่ย เราจะสามารถที่จะแบบว่าวิเคราะห์เนาะเขาเรียกว่าแบบอ่านภาษากายของแม่ได้มากกว่านี้ว่าแบบ แม่เขินไหมแต่เท่าที่ฟังนี่อึกอัก มีเซไหม มีเซไหมแอดว่ามีเซนะแต่จะเซไปฝั่งไหนแค่นั้นแหละทุกคน มีคนทำให้หมามีใจเซนะคะ
แม่คนตอบ
ละ
ชอบมากเลย แม่ถ้าแม่ไม่ตอบนะจะโทรถามหลานนะ
เออ
ก็นี่ไงตอนนี้นะไม่ได้มีคน
หลาน
คือไม่ได้แซวแบบเรื่องนี้นะแต่คนจะแซวแบบเอ้ยมีอะไรอะ ตอบไม่สนุกเลยต้องไปถามปีใหม่ดีกว่าสนุกกว่า
ปีใหม่ช็อต feel มากแม่ <laughs> ปีใหม่ตอบโจ๊กมากน้องชอบสุด
โอเคโอเคไหมคะ
แม
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
่มีอะไรอยากจะฝากบอกทุกคน
อ่
แหม
บ้าง
ที่อ
า
ที่
ย่างนี้คิดถึงแอฟนะ
ที่เขาตั้งใจรอดู
น้องบอกนะว่า
ปกติไม่เห็นจะโทรมาเลย
อะไรอ๋อปกติก็โทน
แม่เอาเป็นว่าวันนี้ทุกเพจแล้วก็ทุกคนที่เขาคอมเมนต์น่ะเขารอดูแล้วรอฟังแม่ว่าแม่จะพูดว่าไงแม่อยากจะคุยอะไรกับคนที่เขารอฟังรอดูไหม
เออ เออ
อืม
โอ้โห
คำถามจาก
พี่ปุ้ยอ่ะคำถามยาก
คุณแม่
อ้าวยากเหรอ
มัน ก็ตามนั้นนะคะมันไม่รู้จะ ก็ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้นตามที่ทุกคนเห็นเลยค่ะ
ไม่แต่น้องว่านะคือถ้าแม่เขาไปอ่านคอมเมนต์แม่จะรู้สึกว่าแม่เป็นคนที่คนรักมากเลยนะ
ใช่
อืม
เพราะว่าของรักของห่วงอะ
ใช่ อันนี้แอดเห็นด้วยค่ะ
ใช
ของทุกคนและทุกคนยอมจะสละคิวว่าให้แม่มาต่อเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
่
ใช่ใช่ใช่
อืม
แม่จะต่อไม่ต่อแล้วแต่แม่อยู่แล้วเนาะแต่ว่ากับความรู้สึกดีๆที่คนมอบให้ผ่านคอมเมนต์เหล่านั้นอะ
อ่า
ใช่แม่อยากบอกอะไรเขา
ใช่ใช่ใช่
แม่อยากบอกอะไรทุกคน
อืม
อ๋อใช่ใช่ค่ะอย่างที่อาถ้าจะเอาแบบมีสาระก็เอาแบบที่อาพูดเลยค่ะคือ <laughs> ขอบคุณมากจริงๆค่ะคืออย่างน้อยตอนเนี้ยสิ่งที่แอฟรู้สึกก็คือ
อืม
เอ้ยถ้า ข่าวของแอฟมันอย่างน้อยมันเป็นไปในทิศทางที่ดี
อืม
และสร้างความสุขให้คนได้หมายถึงคนอ่านแล้วบางคนเขาก็ขำเขาก็ happy เขาก็อะไรอย่างเงี้ย
จิ้นจิ้น
จิ้นจิ้น
เป็นประเด็นมาแซวกันต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน อะไรก็ได้ที่ทางบวกอะตอนนี้แอฟรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่แชร์ข่าวกันอะ
อืม
เดี๋ยวนี้มันมีข่าวอะไรแบบเครียดๆเยอะถ้ามันมี
อืม
อ๋อใช่
อะไรที่ให้เราแบบ ลุ้นบ้างมีความสุขบ้างอะไรเงี้ยหมายถึงสำหรับคนที่แบบเสพข่าวอ่ะมันอย่างน้อยก็มีอะไรให้เขา
ให้เขาได้ยิ้มบ้างเนาะให้เขาชุ่มชื่น
ยิ้มยิ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช
อืม
หัว่ใจบ้าง่เนาะเราก็ถือว่าเออโอเคอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งอายังต่อคิวได้ใช่ไหมจ๊ะ
อะไร
อาต่อคิวใครอยู่จ๊ะ
ฉันไม่ได้ต่อคิวอะไรหรอก
เออ
เอารูปมาดูเลย
ฉันกดหาช้าหน้าตาฉันยาวอ่ะ
แม่ เมื่อเช้า
นี่แหละทุกคนที่แอดบอกว่าแบบ <coughs> เหมือนแบบมันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เนาะที่ทุกคนแบบว่า พร้อมใจกันอยากจะให้หมอมีแอฟทักษอรแบบว่ายืนอยู่ข้างว่าที่นายกนะคะแต่เรื่องของหัวใจเนาะมันบังคับกันไม่ได้ เดี๋ยวแอดวิเคราะห์นิดนึงในมุมของแอดนะแอดเชื่อหมอมีนะคะว่าความสัมพันธ์ของหมอมีแอฟทักษอรกับคุณทิมพิธาเนี่ยมันยังอยู่ใน friend zone อยู่ทุกคนถ้ามันจะสิ้นสุดทางเพื่อนได้นะคะสำหรับคู่นี้ถ้าหมอมีแอฟทักษอรยังไม่หัวใจเซ ไปเป็นหนุ่มคนไหนนะคะคือถ้าทุกคนที่เป็นข่าวของกับหมอมีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น น้องต่อน้องตี น้องนนท์แล้วก็คุณทิม ถ้าหนุ่มๆที่เป็นข่าวกับมามีแอปเนี่ยทุกคนอยู่ใน friend zone กับมามีหมดเลยเป็นเพื่อนกันนะถ้าใครคนไหนจะสิ้นสุดทางเพื่อนโดยเฉพาะคุณทิมเนี่ย แอดว่ากรณีนี้จะต้องมีพ่อสื่อแม่สื่อจะต้องคล้ายๆคู่ของ น้องนายกับใบเฟิร์นนะคะที่แบบว่ามีแม่หมูเนี่ยคอยเป็นสื่อยุให้จีบอะไรอย่างเงี้ยคือมั่นใจว่าคู่ของหมอมีกับคุณทิมอ่ะจะต้องไปในเวนี้นะ คือถ้าจะจีบกันจริงๆจะสิ้นสุดทางเพื่อนจริงๆอ่ะอาจจะต้องมีแบบ มีคนกลางช่วยแบบช่วยเชียร์ช่วยนัดเจอช่วยอะไรแบบเนี้ยทุกคน
น้องนนท์เลยว่าโอ้แม่บ้านหน้าตาดีมากเพราะเห็นใส่ผ้าถุงอยู่
เออแม่บ้านหน้าตาดีอะ
แม่บ้านหน้าตาดี
แม่บ้านหน้าตาดีมากๆเลย
เห็นใส่ผ้าถุงอยู่อย่างนี้
อืม ผ้าคลุมไหล่
นะ แม่อันนี้แม่
อะไรนะคะ
เขา คำถามจากทางบ้านค่ะทางบ้านที่นั่งอยู่หน้าจอเนี่ยเขาถามว่า
อืม
ผ้าคลุมไหล่อยู่ไหนแล้ว
อ่า
ผ้าคลุมไหล่ไปอยู่กับนนกุลได้ยังไง
ผ้าคลุมไหล่อ๋ออันนั้น เอ๊ะจะบอกว่าอะไรนะ ก็คือมันก็เป็นผ้าคลุมไหล่ของแอฟเนี่ยค่ะแต่ว่าวันนั้นปีใหม่เขาใช้
อึกอักอึกอัก
เออ
แล้วก็แอฟก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจังหวะตอนไหนก็นนท์ก็ช่วยถือจริงๆก็ตามภาพเลยค่ะ
เอา เอาว่า
หมายถึงก็ช่วยปีใหม่ถือมัน
แม่
ปีเขาไม่ได้เก็บใส่กระเป๋า
แม่มาคิดบัญชีกับแองจี้เองนะเพราะแองจี้ถามว่าผ้ามันหนักมากเหรอ ทำไมถึง
พี่นนกุล
นี่
อันนี้ต้องไปถามปีใหม่นะเพราะว่าปีใหม่ให้นนท์ถือ
โอ้โห
นนกุลอายุเท่าไหร่อ่ะแม่
พี่นนกุลอายุเท่าไหร่อ่ะแม่
ชงกันมากค่ะ
ค่ะ
น้องนนท์อายุเท่าไหร่อ่ะแม่
น้องนนท์อายุเท่าไหร่27
อะไรประมาณนั้นนะคะ
ห่างกับแม่แค่15 ปีมันเบามาก
นี่
16 16
ผู้เชี่ยวชาญ
16 ปีแม่
ผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญนะแม่เนาะ
ผู้เชี่ยวชาญบอก
ค่ะ
16 ปีเบามาก
โอเค
เราใช่ไหมแพทบอกนะอันนี้
เบามากพี่แอฟ
เบามากเบามากเบาไปมาก
เมื่อเราผ่าน14 ปีได้เราจะจบ
เออ
15 ปี16 ปีไม่ติด
เห็นไหม
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนพอเราฟังหมอมีแอฟทักษรออกมาให้ข่าวแบบนี้ออกมาแบบให้สัมภาษณ์แบบนี้เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้เห็นแบบ คือเวลาหมอมีแอฟทักษรให้สัมภาษณ์นะตัวแอดเองอะชอบดูชอบต้องเห็นท่าทีต้องเห็นลักษณะเห็นรอยยิ้มเห็นแววตาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่นี่เราได้ยินแต่เสียง แค่ได้ยินเสียงเนี่ยก็มีความอึกอักแล้วนะมัน เอ๊ะหรือว่าไม่ว่าจะเป็นคุณทิมแล้วก็น้องนนท์นี่ก็ ยังเป็นตัวหลอกอยู่ค่ะแม่ <laughs> หรือแม่แบบมีหัวใจเซเซ ไปอีกฝั่งหนึ่งคะให้คนอื่น <laughs> ไม่หรอกทุกคนเหมือนที่แอดบอกนั่นแหละก็คือพวกเราที่เป็นแฟนคลับ FC หม่ามีแอฟทักษรมาไม่ได้เซอร์ไพรส์ที่เห็นหม่ามีแอฟทักษรไปกับนนท์เพราะว่ามันก็มีภาพแบบนี้ให้เราได้เห็นเราก็รู้กันอยู่ว่าทั้งคู่สนิทกันเพียงแต่ว่าความสนิทสนมนั้นเนี่ย มันจะขนาดไหนนะคะมันจะแบบว่า ก้าวข้าม friend zone ไปไหมจะสิ้นสุดทางเพื่อนไหมส่วนกับคุณทิมแอฟก็ยังตัวแอดยังบอกเสมอว่าแบบถ้าเราฟังคำสัมภาษณ์นะคะมามีก็บอกว่าอ่ะไม่ได้เจอกันบ่อยแต่ รู้ล่วงหน้าว่าคุณทิมจะพาน้องพี่พิมพ์มาดูโชว์ ก็ นั่นแหละรู้ล่วงหน้าด้วยวิธีไหนอ่ะ เขาก็ต้องมีไลน์กันแหละเขาคุยกันแหละเจอตัวเป็นๆอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยนะคะแต่ว่าคุยกันเนี่ยต้องมีแหละใช่ไหมทุกคน โอเคนะคะ เพื่อนๆเชียร์หนุ่มคนไหนเอ่ยมาพิมพ์คุยกันเหมือนเดิมนะคะคำถามคือ ทั้งสองหนุ่มนี้เป็นตัวหลอก หรือว่า ทั้งสองหนุ่มนี้มีหนึ่งหนุ่มที่เป็นตัวจริง ที่แบบว่าหมอมีแบบเอียงเอียงเอียงเซอ่ะส่วนแอดยังมองว่าทั้งสองหนุ่มยังอยู่ใน friend zone กับหมอมีแอฟทักษอรนะทุกคนโดยอันนี้ส่วนตัวเลยจากที่ตามหมอมีมานะยังรู้สึกว่าทั้งคู่ยังคือเพื่อนที่สนิทสนมแล้วก็เป็น safe zone ของหมอมีแล้วที่การที่คุณทิมนะคะ ลงรูปหมอมีเนี่ยหนึ่งเป็นการให้เกียรติแล้วก็สองแอดมองว่าคุณทิมก็รู้สึกว่าหมอมีคือ safe zone คือลงรูปไปรับรองไม่มีกระแสแบบร้ายๆไม่มีใครเอารูปนี้ไปเป็นเครื่องมือทางการเมืองแน่นอน แล้วก็มองว่าหมอมีแอฟก็คือ safe zone ของคุณทิม คุณทิมถึงเลือกที่จะลงรูปนี้ใน IG นั่นเองนะคะทุกคน โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ ด้อมส้ม ทีมรักแบบมีแอฟทักษอรแล้วก็ชาวเรือยงแอปต่อแอปนนแอปตี